เป็นอย่างนี้ว่า อันนี้มันงัดไม่ได้หรอกใช่ไหมมันต้องเอานี่เหลี่ยมนี้เข้าไปก่อน ง่ายเหลี่ยมนี้เข้าไปปุ๊บแล้วงัด นี่ออกละหนึ่งนะ อันที่สอง อันที่สองถ้าอันนี้นะอันนี้ก็ได้
ของใหม่ต้องลองเหรอ
ต้องลองสิปุ๊บนี่พอมันพองัดขึ้นนี่
เขาไปซ้อมมาแล้วค่ะไปซ้อมมาแล้ว
ซ้อมมาแล้วงัดขึ้นนี้ปุ๊บนี่แล้วก็งัดเข้าไปปุ๊บแล้วก็นี่เป็นไงแค่นี้จบแล้ว
โคตรคอนเทนต์
ไม่งั้นก็นี่ใหญ่ๆนี่ก็ได้ อันใหญ่เล็กได้หมดนี่ อ่าอันน้องจะเอาอันใหญ่เล็กสองเครื่องมือสอง ของฮาชิใช่ไหมเอาวะวะ ยี่ห้อฮาชิของเฮ้ยอย่าไปเคาะมันเสีย เสียของ เอาด้ามมันเคาะด้ามมันเคาะเออ ของ
เอายัง
เอายังหนึ่งสองสามถ่ายเอา
ผู้ร่อนวิชาค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งสร้างเครื่องมือมาใหม่ <laughs> ยังไม่มีผู้ใดมามามางัด งัดจังดีเด้อนี่ใส่อันนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่งัดขึ้นดีเด้อค่ะเอา
มาเดี๋ยวครับไปเดี๋ยว เอาไป
จับดีๆไหมล่ะเอองัดแบบนี้เด้อค่ะงัดขึ้นอย่างนี้แล้วก็เอาอย่างนี้สอดแล้วก็
เออ เอาหลุดออกหลุดออกไปแล้วก็
โอ้โห
มันหลุดออกแค่นี้ มันมันหลุดออกแค่นี้เพราะว่านี่มันล็อกนี่ไงมันล็อกออกแค่นี้
เอออันนี้ก็คือกันเด้อค่ะนี่มันจะมีเหลี่ยมๆเด้อค่ะงัดมันขึ้นนี่เด้อแล้วก็งัดมันออกเลยค่ะพี่น้องผู้ร่อนวิซ่าค่ะผู้ร่อนวิซ่า
งัด อ๋อ เออแค่นั้นงัดออกออกเออแค่นี้ เอาไว้ใช้
ไปปิด